มีเรื่องจะมาเล่าอีกแล้วค่ะ เรื่องนี้ต้องเล่าเมื่อคืนเนี้ยป๊าป๊าก็พาขนุนไปเข้านอนตามปกติคนพ่อลูกเขาจะไปส่งกันทุกวันการก็เหมือนปกติในทุกวันป๊าก็ปิดประตูบ้านเรียบร้อยก็เดินกลับเข้าบ้านมาล้างจาน
คือ สอง เหตุ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละทุกคนขนุนเห่าเสียงดังมากป๊าป๊ารีบเปิดไฟแล้วรีบออกไปดูเลย ขนุนเป็นหมาที่ไวมากแล้วบ้านมามีนะมีทั้งหมาแมวงูเต่าเคยเข้ามาหมดมีเห็นหลังไวๆว่าเหมือนจะเป็นแมวเข้ามาก็เลยชี้ไปป๊าเนี่ยก็กลัวจะเป็นงูสั่งให้ขนุนตามหาเลยในขณะที่ขนุนวิ่งวุ่นดีแมวตัวนั้นก็พุ่งออกมาแล้วปรากฏว่า
หมด ส่วน ออกคำสั่ง ใน อยู่ดี แล้ว ใช่
ค่ะมันคือเจเจนาทีนั้นมองหน้ากันกับป๊าออกไปตอนไหนก็ก็เลยมาย้อนดูกล้องมาเจอว่าเจ๊คุดเนี่ยเดินตามป๊าไปแล้วเดี๋ยวมาดู
ก็ เลย แล้ว
skill ขั้นสูงนะทุกคนกระโดดขาคู่เปิดประตูคือเอาดีๆเก่งไปปะสิ่งที่เราตามหานั้นก็คือเจ๊คุดเหรอเนี่ยขนุนเนี่ยพอเห็นว่าเป็นเจ๊คุดเป็นห่วงมากทุกคนรีบวิ่งมาหาเลยของเราเนี่ยฉลาดมากส่วนเจ๊ของเราก็แสบมากเหมือนกันเด็กดีป๊าป๊าเขาเลยรีบตบรางวัลนี้เด็กดื้อเฮ้ยทุกคนวันวันพันกว่าเรื่องเกือบได้นอนนอกบ้านแล้วไงวันนี้แต่ยังไงป๊าเขาก็
คือ สิ่ง ถนน เป็น ส่วน ไปไหนมา
recheck ก่อนนอนอยู่แล้วสองคนนี้เขาขึ้นนอนพร้อมกันทุกวันกว่าจะได้ขึ้นนอนมีตาสว่างหมดละ